พบกับผม Toze Channel ครับเก็บ Election หกแปดตอนนี้ผมอยู่ที่เทศบาลนครอ้อมน้อยครับ หรืออ้อมน้อยเนี่ยแหละเรียกง่ายๆนะครับผมก็มีผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลนครอ้อมน้อยนะครับอยู่สี่หมายเลขด้วยกันนะครับผมก็เริ่มจากหมายเลขหนึ่งครับกำนันหล่อบุญชูนินถนอมนะครับผมอดีตสส สมุทรสาครเขตสองพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็เมื่อก่อนเจอกับสุธรรมละหงอะไรเงี้ยผมชอบบางทีอาจจะเผลอจำภาพชื่อกันบุญชูละหงสุธรรมนินถนอมอะไรเงี้ยนะครับบุญชูละหงเจอกับสุธรรมนินถนอมไม่ใช่นะชื่อสุธรรมละหงกับบุญชูนินถนอมเออเนี่ยบุญชูนินถนอมเนี่ยแหละกำนันหล่อนะครับผมอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลนครอ้อมน้อยหนึ่งสมัยนะครับแล้วก็สสอย่างที่บอกไปแล้วเป็นสมัยหนึ่งแล้วนะครับผมต่อหมายเลขสองครับอดีตสจอูครับตะลันขวัญเมืองครับ เอ่อลูกชายของ อดีตนายกเทศมนตรีครับสมศักดิ์ขวัญเมือง นะครับเป็นได้เบอร์สองนะครับ อ้อมน้อยต้องดีกว่าเดิมนะครับจริงๆมีเบอร์สามด้วยครับชื่อจ่าเอกนิวัฒน์ทิพย์ถนอมป้ายอยู่ตรงนู้นนะสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับผมลองไปหากันดูได้อันนี้ครับคู่แข่งกันเป็นสทสองสองทีมนะครับของทีมของวิศลาเจอกับทีมของกำนันหลอนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้ครับเบอร์สี่ครับวริศลาชวนบุญนะครับผมอดีตสท อ้อมน้อยอยู่แถวแถวเขตเอตรงพุทธมณฑลสายห้าซึ่งไม่รู้ว่าหนึ่งสองสามสี่ผมจำไม่ได้แต่อยู่เขตแถวแถว พุทธมณฑลสายห้า นะครับผมก็หญิงแกร่งคนเก่งอาสาพัฒนาอ้อมน้อยนะครับเดี๋ยวที่ว่าจะ ฝ่าด่านเข้าไปได้หรือไม่นะครับผมกับรองตุ๊กนะครับ ใช่ใช่ รองประธานสภา ไอ้เป็นสทเก่าไงวริศราชวนบุญนะครับผมแล้วก็มีสทที่แข่งกันผมบอกไปแล้วตอนนี้เราอยู่เขตประมาณแบบปลายๆเกือบจะติดกับอ้อมใหญ่เพราะฉะนั้นจะเป็นเขตที่สองนะครับ ก็จะมีแข่งกันอยู่ทั้งหมดสิบแปดเบอร์ด้วยกันซึ่งจริงๆมีเจ็ดสิบสองเลยนะลองไปหาดูครับเจ็ดสิบสองเป็นใครนะครับแต่หนึ่งถึงหกเนี่ย <laughs> ของกำนันหล่อ นะครับแน่ๆ นะครับของบุญชูนินถนอมนั่นเองนะครับผมซึ่งผมชอบเรียกกับสุธรรมละหงบุญชูละหงกับสุธรรมนินถนอม <laughs> ย้ำอะไรนักหนา โอเคแล้วก็ยิ้มของวริศราชวนบุญนะครับแล้วก็ยิงเบอร์สิบเก้าเบอร์หนึ่งนะอันนี้อยู่แถวนี้ชื่อเสกสรรไกงูอาจารย์เสกนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวรอรู้กันครับว่าสุดท้ายแล้วอ้อมน้อยนะครับที่มีอยู่สี่เบอร์เนี่ยใครจะ ได้รับเลือกและสอทอแต่ละเขตจะเป็นใครกันบ้างยังไงก็ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะครับสำหรับชาวอ้อมน้อยนะฮะก็เทศบาลนครอ้อมน้อยครับมีสทได้สี่เขตเขตละหกคนก็ยี่สิบสี่คนแล้วก็นายกเทศมนตรีอีกหนึ่งคนนะครับแล้วก็เลือกตั้งกันในวันที่ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะครับเวลาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับผมก็ถ้าเป็นนายกก็เลือกได้เบอร์เดียวถ้าสทได้เขตละหกเบอร์หมายถึงว่าทุกท่านที่เขามีการจัดการได้คนละไม่เกินหกเบอร์นะครับโอเคครับเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วใครจะได้รับเลือก โอเค รู้แน่ครับอ้อมน้อยนะครับ